หนูชื่อเด็กหญิงลักษิณาเทียมเมือง ชื่อเล่นชื่อน้องของขวัญ วันนี้เราจะมาทำการทดลองสีเต้นระบำ
มีอะไรบ้างคะ
มีคัตเติ้ลบัด
อุปกรณ์ของเรา ค่ะ แล้วก็
นม
ค่ะ
น้ำยาล้างจาน
ค่ะ
สีผสมอาหาร
ค่ะ แล้วก็
ภาชนะ
ภาชนะ ค่ะ เริ่มแรกเรา
ใส่นม
ใส่นมไปที่ไหนคะ ในภาชนะ พอค่ะ อะไรคะ รอให้อะไรคะ รอให้นม
หยุด
นิ่งก่อน แล้วไงต่อคะ นมนิ่งแล้ว เราทำไง หยดอะไรคะ
หยดสีผสมอาหาร
ค่ะ ลงไป ค่อยๆหยดนะคะ ปุ๊บ พออีกหยดหนึ่งพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ อ๋อ เก็บไว้ปุ๊บ เสร็จแล้วแล้วไงคะ นำอะไรคะ
นำคัตเติ้ลบัด
ทำไงคะ
มาจิ้มน้ำยาล้างจาน
จุ่ม จุ่มน้ำยาล้างจานแล้วทำไงต่อคะ มาจิ้มตรง เป็นไงคะ
กา
สีเป็นยังไงคะ
เต้นระบำ
ค่ะ จิ้มอีกค่ะ จิ้มตรงที่มีสี อีกทีนึงค่ะ สีมันทำอะไรอยู่คะ
เต้นระบำ
เต้นระบำ โอเค โอเค เรียบร้อยค่ะ จบการทดลองแล้ว จบการทดลองแล้วทำไงคะ จบต้องบอกคุณครูด้วยค่ะว่า จบการทดลอง
จบการทดลองแล้ว
สีเต้นระบำ
จบการทดลองสีเต้นระบำ
เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้
ทำไงคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ